เดี๋ยว
ไปถ่ายให้ใกล้ๆที่ทางลงงู
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ขณะนี้บ่าวภูไทยมันแวงกับอันคุณนาวินฮงแซงนี่ครับมา เบิ่งธรรมนี่ครับ บัวลอยอยู่เนาะอยู่ที่วัดเทพศรีสงครามนะครับ แล้วก็มีไก่นี่ไก่น้อยนี่ชื่อว่าเลยละ
ชื่อใบหม่อนค่ะ ไม่ชื่อใบหม่อน
ใบหมอนโอ้ที่ได้
ใบหมอน
กันครับนำเที่ยวนะครับนำเที่ยว มื้อนี้นำทาง
นำทางลง
มีคนนึงได้เดินมาแล้วนะ
นำทางฮะ ฮะ
มา
ใครอีก
มีคนนึง
อีกคนบ่
มีคนเสื้อสีแดง
นี่ทำบัวลอยครับพี่น้องได้ยินแต่ซื้อแต่เก่าเนาะ
มาเดินมาดูใกล้ๆ
บัวลอย นี่หุ่นปันปูนปั้นหลายหลายพี่น้องเว้ยมีเคยเห็นจัก
เหลือมอยู่นี่ด้วยนี่ฮะ
งูโอ้
ถ่ายให้หมดตัวนี้
เออ
นี่แหละ
นะ
นี่
นะได้งูผมเนี่ย
สมัยก่อนงูเหลือมอย่างนี้แหละ
ได้งูเหลือมผมนี่งูเหลือมเป็นถ้ำงูครับคำงู เลยข่าวว่าบัวลอยอยู่นี่ครับ อยู่
เดินอยู่ยินเหรอนะบ่รู้
เออเพิ่นไปเป็นคนละเป็นคนละ ก็เลยมาเบิ้งนะครับพวัดนะครับ มานี่นี่นี่มีไกด์อีกสองเนี่ยนี่
ค่ะอันนี้ชื่ออังเปา
บัว ฮะ
อันนี้ชื่ออังเปา
อังเปากับใบหมอน มานำเที่ยว
ถอดเกือบก่อนหน่อย
หืม ฮะ ถอดเกือบอยู่ให้ ตา
ไม่เป็นไร
เออป่าป่าป่าลง
ไม่ต้องถอด
ป่าป่าลงไปก่อน ป่าลงป่า
มันนั่ง
นี่ครับประวัติเด้อพี่น้อง เป็นงูเด้อครับพี่น้องได้เก้าตะเก้า บัวลอยนะครับ อยู่นี่ละ เกิดเป็นมนุษย์นะครับเกิดเป็นคนนะครับไปเกิดอยู่บ้านอัน
ห้องแซง
นั้น บ้านห้องแชงครับแล้วก็ไปเกิดอยู่ห้องแชง
นี่แหละ
นี่ละทำบัวลอยแล้วครับพี่น้องได้ยินแต่ซื้อวันนี้
ตอนนี้ ถ้ำบัวลอยของ
มากับคุณนาวินเนี่ยนี่มาสำรวจเบิ่ง
ชมถ้ำ
ลูกค่ะพี่แฟนไว้
โอ้โห
บัวลอยแล้วจะลงไป
นี่ครับไกด์พาไปนำไปทางกัน
ลึกๆเลยลอยอยู่ลึก ไกด์ตัวน้อยนำทางแล้ว
มาเลยค่ะ
ใบม่อนกับอัน ที่เรียกก็
อังเปาค่ะ
อังเป้าเนาะโอ้นำ
เป็นป่าเป็นดงอย่างนี้
นี่ลงนี้ลงมืดได้ครับพี่น้อง
วันนี้ เป็นพัฒนาขึ้นแล้วเหลือแต่ปากถ้ำ
นี่ ลงไปเลยนะครับโอ้มืดเลย
ระวังก้อนหินด้วยนะคะ
โอ้โห
โอ้โหเด้อ
เออครับ
เดินลงไปก็แทบไม่หลวมแล้ว
มา โอ้บ่าวผู้ไทยสูงเด้ สูง
แคบมาก
ระวังหัวโขกนะคะ
ไปละ
ทางแคบมาก
ไป นี่ละมาเบิ่งทำบัวลอยแต่เก่า
มืดก็มืด
บัวลอยเป็นงู
นี่แหละฮะ
เกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนะครับ เกิดอยู่บ้าน ห้องแสงนี่ยินข่าวนะครับ แต่เก่ามันยังน้อย เดี๋ยวนี้เพิ่นเฒ่าแล้วอายุแก่ได้แล้วนะ
ตามต่อไปครับ
เนาะอันนี้อยู่ทำนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ทำนี่เด้บัวลอยแต่เก่า เดี๋ยวนี้จักปีแล้วครับบัวลอยครับท่านนาวิน
ก็70 ปี
70 ปีเนาะโอ้อายุเพิ่นได้70 ปีครับ
70 ปี
เดี๋ยวเพิ่นจำ ชื่อชาติได้ เนาะ ครับ เป็นร้อยเอ็ดเป็นวัดแล้วครับ
ทางนี้นะคะ
เออครับ
ลงมาทางนี้นะคะ
เออรอตาก่อนรอคุณตาก่อน
ค่ะ
แล้วก็
รอคุณตาก่อนค่อยๆไป
แคบมากดู
ตกนะคะ
นั่นไกลคือแท้เด้
มากเลยอ่ะ
ผู้ไทยก็เบากันเราวิเทงมาโลกโจกเล็กเจง มาตามประวัติก็พี่น้องประวัติถ้ำบัวลอย
มาแล้วค่ะ
มีไฟละมีไฟ
หลังจากนี้เลยจะไปตามเบิ่งบัวลอยว่าเพิ่นอยู่บ้านเรือบ้านนี้ต่อไปนี่ เพิ่นยังอยู่ได้เดี๋ยวนี้
สามารถหยอดตังใส่ตรงนี้ได้นะคะ
ฮะ
สามารถเอาตังใส่ตรงนี้ได้ค่ะ
โอ้โห โอ้ เอาทางใส่ตรงไหน
ก็ใส่ตรงนี้
โอ้ใส่ปากงูเหรอ
ค่ะ
โอ้ ทำไม จะมีรูไหม
ก็ มีค่ะตรงนี้เลยตรงนี้
บ่เหรอ
วางไว้เลยค่ะ
มีเหรียญมั้งเบิ่งตาก่อน
ไม่มีเหรียญก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องหยอดก็ได้
เหรียญนั่นละ
ข้างล่างมีให้หยอดอีกนะคะนะ
เหลือเอา ใช่ไหนตรง
1 บาท ก็ได้
เป็นช่องเหรอ
ไม่ค่ะ
เอาใส่ดูให้หน่อย
ที่ตรงตา
เอาคนละเหรียญนี่เหรียญนั้น
อันนี้ค่ะ
นี่
วางไว้เฉยๆก็ได้
โอ้ไป โอ้วางไว้บ่
ค่ะ
หรือว่าเข้าตาว่านึกว่ามันจะไหลลงตรงนั้น <laughs> ไปลงไป
นี่ค่ะ
นี่ลงทำบัวลอยพี่ น้อง
อืมไม่ต้องลงไปเลย
เนี่ยงูเขาเนี่ยน้อง
เดินลงไปได้เลย
ตรงนี้มันจะเป็นถ้ำค้างคาวนะคะ
ฮะ บ่โอ้ลายบ่ข้างข้าวลายบ่
ลาย
ถ้าผู้ไทยว่าบิงเด้อละ
ไปเวลาอยู่เดี๋ยวพี่
ฮะ
อืมวิ่ง
ไปลอง
บิงเด้อพี่น้อง
เงียบไม่มีแต่ตัวบิน
ทำวิ่ง
ฮะตัวบิน
นี่นะ
เมื่อกี้หนูเห็นเงาด้วยนะคะเมื่อกี้มันบิน
เหลือที่ไหน เหลือ เข้าไปดู
ผมเข้าที่นี่เหรอวันนั้นน่ะเข้าที่นี่
เขาเข้าดูไม่ได้ค่ะ
โอ
เข้าที่นี่อ้อกที่โน่นเลยอ่ะ
เข้าไปไม่ได้
กลัวเนาะแล้วนั่นมันออกมาแล้ว โอ
นั่นแหละเคย
้ บิงออกมาดิพี่น้อง
เข้าไปเคยเข้าไปแล้วออกที่โน่นเลยตรงนี้แหละที่เคยเข้า
ตรงนี้เนาะ
แต่เขาปิดปากถ้ำไหมล่ะคะ
อ๋อปิดแล้วเหรอ
ค่ะ
อืมนั่นสมัยนั้นยังไม่ปิด
เขาเอาแค่นี้
ขอถ่ายก่อน
หนูว่าทางนั้นไอ้ต้องไปสอด
นี่ครับพี่น้อง
ขอถ่ายก่อน
ทำบิง ครับนี่ครับพี่น้อง
ค้างคาว
อยู่ตรงนี้มีพระเยอะมาก
เหรอ
ค่ะ
โอ้
จะไปเห็นไหมคะ
ยังเดี๋ยวรอตาก่อนตาถ่ายรูป ไปขยับไปนิดนึง ไปเรียนปไหนล่ะ
ป.2ค่ะ
หรือปสองน้ำสองบ่ทั้งสองคนหรือบ่
ค่ะ
ฝนตกแล้วน้ำไหลบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะ ตอนนั้นมันเชี่ยวอ่ะ ตอนนี้ก็มีแค่หยอดอีกแล้วน้องงูน่ารักจังเลย
เหรอ โอ้
ไม่หยอด เงินหล่น
เหรอล้นเหรอ เหลือบาทหนึ่งบาท
ห่วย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 
อ่ะ ล้นแล้วอ่ะ
ในนั้นมีเงิน
ไป
5 บาท เตะ บนติ
นะลูกหลานเป็นไกด์เดี๋ยวน้องนี่ อยู่วัดเทพศรีสงคราม
เอา
บ้าน ฮะ
หากาคาถาตา
อยู่ถ้ำพี่น้อง
หันไปดูด้านนั้นก่อน
บ่าวภูไทมาทำให้
ทางนั้นนะคะ
ครับ
เยอะมากเลย ตา
พระพุทธรูป
ตา ข้างข้าวดีไม่ต้องเหมือนกันนะ
ถ้ำบักใหญ่เลย
ตา ตาข้างเข้า ข้างเข้า โค้งมาน่ะ หัว
พี่น้อง
มันก็กินแตงฟู
ครับ เอามาเห็นถ้ำแล้วครับ พระพุทธรูปแล้วครับพี่น้อง บ่าวภูไทบ้านแวงก็มาแล้วครับ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน บริเวณถ้ำบัวลอยนี่พี่น้อง บ้านศรีแก้วนี่นะครับ ได้ยินแต่ชื่อแต่เก่ามันยังน้อยบัวลอย ลงขั้นไดก็เอาโหลงก่อนนะพี่น้อง ได้ข่าวว่าเพิ่นเป็นหมอเป่าที่ของหมอ เป่างูเป่า ขัดแข้งขัดหา ก็เลยผมพอดีมาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ก็กราบพระก่อน เอาถือให้ตาหน่อย ถืออย่างนี้นะ
ให้หนูถือให้ไหมคะ
เออ เดี๋ยว อย่าให้มันหลุดมือเด้อ มาส่องใส่ตาด้วย เออ เห็นตาไหม
เห็นครับ
เห็นนะ ตากว่าเด้อ โอ้ ธัมโม สังโฆ ขอบใจ
ได้เลยนะคะ กราบก่อนได้เลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
นี่ครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง
นั่น โอ้ ไกด์ก็แอคชั่นเลยนะ นี่
แอคชั่น มาด้วยกัน
มาด้วยกัน แล้วกันค่ะ
ก็ยังมีภาพ แต่นี้ไม่มีที่ไป
สุด
ค้างคาวไปปิดตรงถ้ำมันไหน ปิดปล่องตรงไหน ปิดช่วงนี้
ยังไม่ปิดค่ะ แต่
เอาวันนี้ ทีนี้ไกด์แนะนำว่าบัวลอยนี่มีประวัติไหมตรงนี้
ไม่ค่ะ
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้เลย
มีอยู่มั้ง
อธิบายได้ไหม บอก
ถ้ำตรงนั้น
ก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้ำตรงนั้นยังไม่ปิดเหรอ ไม่ปิดใช่ไหม
ยังค่ะ แต่หนูรู้สึกว่ามันมืดเกินไป ก็เลยไม่แนะนำให้ไป
ใช่ ตาเคยผ่านไปครั้งหนึ่ง หน้า ตอนนี้หน้าร้อนเนี่ยไปไม่ได้หรอก ร้อน ร้อน
ตั้งแต่อยู่ใน ร้อน
นั่นแหละ
ปาท่องโก๋ทอด
ตอนนั้นหน้าหนาวเนี่ย เข้าไปออกเลย เข้าไป เข้าไปแล้วไปออกตรงในที่ปล่องตรงนั้นน่ะ เขาปิดไว้
ปล่องตรงนู้น แต่ที่จริงเขาปิดไว้แล้ว
แต่เรา
มันเป็นสังกะสี แล้วเขาก็เอาลวดหนีบไป
อันตราย เพราะเขาไม่ให้เข้า
ตะข่าย เฉยเรายกออกได้ ไปวันนั้นก็
แต่เดี๋ยวนี้เขา
ไม่ เพเล็กนะบ่เพเล็กนะบ่อยู่หั่นนะ
เลิก ฮะ
ขยับไปนิดหนึ่ง
เห็นไหมล่ะคะ
หืม
ได้เห็นไหมล่ะคะ
อยากเห็นแหละ
มันก็มีนะคะ อยู่แถวแถวกรงมาค่ะ
อันไหน
เดี๋ยวหนูพาขึ้นไปดู
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกอะไรทางออกอะไรสักอย่าง
เฮ้ยทางออกมันอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยใช่ไหม
ทางออกไปจากฝั่งโน้น
เออฝั่งโน้น
จำไม่ได้
เออเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเดินไปหน่อยก็
เมื่อกี้เราเห็นค้างคาวบินมาทางนี้
บอกมาที่นี่เลยเหรอ
โอ้มันเคยมันบินมาอย่างนี้
ไม่ตกใจ
ไปได้ไหมตรงนี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้
หลังๆนี่คือแจ้งแจ้ง
เอา
ฮะ นี่เหรอ ฮะ
สุดแล้ว
สุดที่นี่เนี่ย
อาจจะสุดแล้วนะคะก็สุดเลย ถ่ายไปดีกว่า มีของข้าว
อืม
อย่าลืมให้ติ๊บนะคะ
ครับครับพระพุทธรูปครับพี่น้อง
ไม่ได้ขึ้นไปเลย
ค่ะเดินมา
พระพุทธรูป
ไหนบอก
เฉยๆค่ะ
ก็ไหนบอก ไม่ไหน
ไม่มีกระเป๋าใส่หนูถือเอาไปฝากไปกับ
เออ ถือให้แล้ว
โอ้ยังจำอยู่นะ
เมื่อกี้ให้แล้วจะบอกไม่มีกระเป๋าใส่
ไม่ลืม เป็นวิทยากรของ
แต่เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้ยายอยู่
โรงเรียนได้นี่นะใช่ไหม
ขึ้นไปก่อน
เป็นวิทยากรโรงเรียนใช่ไหมนี่
ไม่ลืมอยู่แล้ว
โรงเรียนบ้านศรีแก้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ไม่ลืมอยู่แล้ว
ไม่ได้เรียนเหรอวันนี้
เรียนอยู่ค่ะเรียน
ฮะ วันอะไรวันนี้
วันนี้เป็นวันพ่อ
อ๋อ ครับนี่เนาะวิทยากร
โอ้ทำก็สุดที่นี่แหละถ่ายรูปแล้ว
สองคนเนาะนี่เนาะ
ลืมมาแฟด
ทางนั้นก็ถ่ายได้นะคะเพราะว่ามันมืด
ถือเจอกดไลค์กดแชร์เด้
ลืมมาแฟดตัวใหญ่มาก็เลย
อพี่น้อง ดูหลานพามาเบิ่ง เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อถ้าเบิ่ง ผู้ไทยกับเบานาวินมันจะไป
ตรงนี้มันขาดค่ะไปไม่ได้
อันเบิ่งโบราณ
ตรงนี้มันขาด
แต่เข้าประวัติเพิ่นนั่น
สุดที่นี่ใช่ไหม
อยู่บนนี้นี่ครับ เพิ่นเป็นงูที่เขา
นั่นไงค้างคาว เพียบเลย
งู ขึ้น
กระเป๋าอยู่ไหนค้างคาวไม่หมดเลย
บานี้ถือนายพรานเอาไปนะครับ เอาไป
ถ่ายติดรูปหนูไปด้วย
แล้วเกิดเป็นมนุษย์ครับเกิดเป็นคนครับ
อ้าวอยู่ตรงนี้เหรอ
เอาไปเกิดเป็นคนเกิดอยู่บ้าน ห้องแซงครับพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
นี่ยังน้อยนะประวัตินะครับ
โอเคติดอยู่
ค่ะถึงเวลาขึ้นไปแล้วนะคะ
เกิดอยู่บ้านห้องแซง มานี่ก็เพิ่นยังมีชีวิตอยู่กับมือ นี่
มีอยู่
ลงจากเพิ่นลงเอาหูลงนี่ บัวลอยนี่ มานี้ เพิ่นมีงูแล้วก็มีคูอยู่ มีคูอัน
อยู่บนวัดก็มี
ขยับ ไปอีกนิดนึง
ขึ้นไปดูบนวัด
เพิ่นบัวลอยตะเก้าเนี่ยเป็น
ก็ได้นะคะ
อย่าบังกันให้เห็นนั่งลงจะได้เห็นทั้งสามคน
งูตัวเมครับ งูเม ตะเก้าบัวลอยเป็นงูเมพี่น้องงูเม
นี่แหละ เคเลย
ถือใจพันเอาไป ต้มไปกินแล้วครับพี่น้องวันนี้เกิดเป็นมนุษย์ จื้อชาติครับจื้อชาติอยู่บ้านห้องแซงครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่บ้านแล้วก็ มันน้องติ้วผมเนาะ
ตรงนี้ลงไปได้นะเนี่ย
น้องติ้ว
อยู่บ้านน้องติ้ว
อยากลง
ฮะ
ผมแล้วมาเบิ่งถ้ำเพิ่นมองเพิ่นใส่อยู่แต่เก่าทำไมเป็นงูนะครับพี่น้อง
มีงูเหรอไม่ใช่งูนอนอยู่แถวนี้นะ
ไม่มีค่ะไม่มี
เป็นงู นี่แหละคือถ้ำบัวลอยครับพี่น้อง
นอนเล่นกลางวัน
ตรงที่มันกำลังจะลงก็
ถ้าเจอกดไลค์กดแชร์เด้อที่ตามทาง
ข้าว
YouTube เด้อครับพี่น้อง ภูไทยมันแวง
มีเสืออยู่ข้างบน
เดี๋ยวไว้ ถ้าเบิ่งไปเฮือนบัวลอยต่อไปครับ
ค่ะ
ไป
ก็มีอยู่ตรง
ถามบัวลอยก่อน
ใช่ใช่
ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ
นี่แหละ